สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะ โอ้โห สรุป นะของมาส่ง เพิ่นให้มาลงนี้นะฮะ อ๋อเพิ่นให้มาลงนี่บ่ อ๋อกระเบื้อง
กระเบื้องเอามาลงนี้
สรุปก็คือกระเบื้องลงนี้นะ FC โอ้มีคิ้วมาด้วยนะพี่น้องคิ้วกระเบื้องก็มา คิ้วทองโอ้โหคิ้วเงิน นะ
มันไปนะครับชิ่งมาหัดส่งนี่ชิ่ง ชิ่ง พวกมาหัดข้างนี่ โอ้ถูกกระบุจักไข่ครัวบุรีนี่
บิด จัดเต็ม กระเบื้องนี่ประมาณกี่กองนี่
กระเบื้องนะครับ
น่ารักทุกท่านนะครับผม
กระเบื้อง ประมาณเกือบ200
นี้นะ โอ้โห
โอ้โห สุดทึ่ง
เต็มคาราเบลนะ FC ทุกท่านนะ
ช่างพง กระเบื้องเกือบ 200
ตอนนี้กระเบื้องมาแล้วนะกระเบื้องห้องน้ำนะฮะ FC แล้วก็ น่าจะเป็นอิฐเนาะเขาเรียกว่าอิฐหรือเปล่า
อิฐ
อิฐนะ FC เต็มคาราเบลเลยนะ FC ทุกท่านนะ
เกินน่ะเกินคาราเบล
เกินไปนะด้านนี้ช่างก็ได้ทำการก่อ
เอาเด้อไม่ใช่สีลงสีเด้อ
บ่เอียลุ่มบ่อดแต่เด้อ
ยาวเลยเนาะช่างเนาะ
ฮะ ทีมช่างเขาไอ้นี่แล้วบ่ เริ่มก่อแล้วบ่
อันนี้นี่จะเตรียม อ๋อแต่งด้านข้างมันโอเค เข้าใจแล้วนะฮะ FC
อันไหนมาถึงก็เข้าใจเลย
เข้าใจแล้วครับผม นี่ช่างก็ได้ทำเอาอิฐเป็นแบบเลย
เอาอิฐ เป็นแบบ
อิฐคือแบบ
เบอร์
ใช่เราเทเสร็จแล้วก็เอา
แต่งข้าง
แต่งข้างจบ
เอาอิฐตามแบบไปเลย
จะไม่รื้อ
ไม่ได้รื้อไม่รื้อ
ไม่รื้อ
เพราะว่าเราถ้าเราหาแบบเราต้องใช้ทุน
ดีเนาะช่างอยู่อันนี้ไม่ร้อนผมอยู่นั้นร้อนร้อน
ทำงานในร่มทำงานในร่ม
นี่นะก็
ก็มีการตัดอิฐในนี่เนาะ
สรุปไปดูลายกระเบื้องห้องน้ำนะฮะ FC
ไปเราไปดูกัน เผยแล้วลายกระเบื้องห้องน้ำ
อึ้งอึ้งว้าวนะ FC ลายกระเบื้องห้องน้ำนะฮะ
เขาสีลงแต่ชุดของอุปกรณ์ก่อน
ไหนช่างพงโชว์หน่อย
นี่
กระเบื้องกับกระเบื้องนะที่จะลงพื้นเบิดเอานอนนั่นสิ
โอ้ ลายกระเบื้องห้องน้ำเผยแล้วลายคล้ายๆแบบ
เนาะ
อันนี้ลงนี้เบิด
ห้าเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมเหรอ
เอานอนเป็นฐานมันก่อนบ่ล่ะก็ค้ำ
ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
หกเหลี่ยม
เออมันใช่
แสดงว่าลายกระเบื้องมีเหลี่ยมเนาะ
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
กล้องก็เอาตั้งเป็น 18กล้องเป็นฐานเลยแล้วก็
เขาเรียกว่าลายหกเหลี่ยมนะ
ครับผม
อืม
มีหลายลายด้วยนะน่าจะเป็นห้องน้ำกับข้างนอกอาจจะคนละลายกัน
อืม
ครับ พื้นบ่เรียบ พื้นบ่เรียบมันสิเปียก
มันจะเจ็บเนาะ นี่นะฮะ ส่วน ช่างขั้นโอ้โห
แต่โอเค
เอาขึ้นให้มันสูงอีกจังหน่อยเนี่ยเพียง
เอาขึ้น
ครับ
ตกใจเบิดนึกว่าหวัดดีก่อน คือหวัดดีแล้วสนุก
ยิ่งเอ้ยบางกล้องล้มคนนี้นะ เขารู้เขามุ่งนี่บอก เขาต้องรู้บ่
เขาห้องน้ำครับ
ครบระบบ18
ไงเอาไล่หมดเอา
แม่ไม่ได้ใช่ดู
เนี่ยบ่ได้สร้างไร่นี้ได้ลูก เดี๋ยวยายขอมาทำกลับด้านอยู่เนาะ
เอาไปคุณเบิดเลยกันเลยผมว่าหามาว่า ร่างจ้ะ ทั้งเบิด
นะ
เออ จังเข้าไล่ไหมครับ
จริงๆมันบ่ปูก็ได้
น้องปอนบรรยายหน่อยน้องปอนช่วงนี้กำลังขาขึ้นอยู่
ส่วนมากก็ไม่ได้บรรยายค่ะ
เอาเหรอเอาขึ้นได้ไงวะ
ตั้งไว้แบบนี้แหละ
เหรอ อ่ะก็คลิปนี้กรุณาดูแล้วขึ้นด้วยนะ อะไรกันวะว่าจะใส่พึ่งพาใส่บรรยายเนี่ยเห็นขึ้นช่วงนี้
ไม่ได้ขึ้น
เฉยๆนี่นะ
ใช่
มันจะขึ้นก็ขึ้นเองเนาะ ผมไม่ต้องบรรยายทั้งนั้น FC
อยากก็ขึ้น
ใช่
ไม่บันก็ขึ้นเนาะ
บันก็ขึ้นไม่บันก็ขึ้น
ถ้ามันจะขึ้นทำยังไงมันก็ขึ้นเนาะ
ได้ข่าวว่าบินสลับกัน
น่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน ของก็เอามาลงอยู่ตรงหน้าห้องน้ำเนาะแต่ว่าอิฐบล็อกนี่ผมบอกตรงว่าอู้เยอะมาก
ประมาณ อ้าวหายไปแล้ว
อันนี้กระเบื้องลายเดียวกันใช่ไหมพ่อ ลายเดียวกันหมดเลยบอก
คนละไร่ครับ
คนละลาย
อันนี้ลายนี้
โอ้อันนี้เป็นอีกลายเนาะ
จะแยกลาย
เต็มคาราเบลเลยนะ FC
หืม
นะเราด้านนี้ก็
<laughs>
เพราะว่าเจ้ากล้องไปตั้งบ้างไว้
แล้วก็มาซอยลงวะ อ๋อทีมนู้นกำลังมาค่ะหนุ่มทีมรถคันนู้นกำลังจะมา
เดี๋ยวใส่ผมจะลงผู้เดียวหรอกใส่
เพื่อนบอกว่าบินสลับกัน
เพิ่นมาหลายคนอย่าได้เนาะ
ว่าจะมาลงกระเบื้องฝั่งทางนี้
สองคันบักเบลอเบเตอ
อืม ถ้าตั้งไม่เซียนเวลาล้มนี่ไปทั้งแถบ
ผมอยากช่วยนะแต่ว่ากลัวแตกอะนะก็เลยไม่ได้ช่วยเลย
บ่เป็นหยังครับ
เราไม่ใช่มืออาชีพนะเนี่ย ดูเพื่อน
พนักงานบอกว่าแตกมาแล้วมันสิยากผมครับ
เออ
ไล่เดียวกันเหรอหรือคนละไล่
ไล่กันเบิดเลย
ไล่เดียวกัน
ว่ากองสีม่วงนี่
บ่แม่น
เอาแล้ว
คนละลายนกมุงคนคือกัน
อืม
แม่น60กองนี่ได้นี่
อุ้ยคนละลายเอาแล้ว
โอ้นี่ดิ
แกะดูแล้ว
นี่ได้ยัง
นกมุงคนที่อยู่ต่ำสูงนี่
โอ้มันไปซื้ออันนั้นโอ้ย ตัวกันโอ้ยกันตัวกูแล้ว
สลับหลอสับขาหลอ
ตัวกันไปผมใหม่อย่างดี
บ่ได้บังบ่ได้บังมือ
สอบสวนสอบสวนสอบสวนว่าอย่าง
ปอนพัวตัวเห็ดหยังในจุจุจ้าจ้าอยู่ตรงนี้
อย่างไรเก้า
โอ้โห สุดยอด
แล้วถ่ายแล้ว
พูนมึงน่ะไปพูน
บ่อันปอนเทปกับผมก็ต่ออยู่นี่แหละ
ไม่เจอนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เนาะอะไร
ใส่ทั้งตัวเบิดก็ได้
ตื่นตาตื่นใจ